न्ते मया कदा पुण्यां सामिना अनुमोदितां सा मिना กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3ธรรมอันใดมีอาทินิและาทเียีพวกที่พวกอามา yeah นบกันแต่บดนีเป็นตนไปนราบุญกุศลใดที่ต้อี่จะทำแล้วและบุญกุศลใด อดีตอาจนถึงปัจจุบัน,น,าานอาซาตัวมือก็น้อยขอนอมถวายวคูชาแก่่อเมกุบาอาจารย์ขอให้พ่อเมกุบาอาจารย์จุงสบพบโปถึกแต่ความสุข,ของเจริญ มุการหงุเรื่องในอริยะญาญาธรรมนิญาดีกาธรรมอันประเสริฐกล่าวคือมาผลนิพพานพุนเถินมหาเทเรปมาทีนา Tapa Ratanya Nakatang Sapang Aparatang Tamatami Hante Mahathere Pamate Tawa Ratanya Nakatang Nakatang Sapang นปาราธังนะมัสสามิธัมเมภันเตมหาเถเรปะมาทินาทะวาภะคะวี Sapang สาพังนปาราธัง ปันเตอะระหันตาจาริเญปะมาทินังสังฆะนิราคะเยนะคะตังสัพพังอปะราถังกัมมะธัมเมน 好，也干，也得力。